สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
พระสัญญาพระคริสต์ ชื่นชูจิต นิมิตหมายเสริมกำลังใจกายในพระธรรม ย้ำเตือนตน ขอบพระคุณ ทุกวัน ไม่ไว้วัน สรรเสริญขอศรัทธา ดำเนินต่างเยินยอพระเยซูสรรเสริญพระเป็นเจ้า ทุกคำเช้า สาธุการสรรเสริญนมัสการองค์ผู้บานทรงพระเมตตา เชื่อทำตามพระทัยแม้ยามใด ใจผิดหวัง ขอประทานพลัง จิตใจยัง ตั้งมั่นคง ต่างแส่สองพระนามพร้อมทำตามพระประสงค์ น้อมสรรเสริญพระองค์ ขอดำรง พระสัญญา สรรเสริญพระเป็นเจ้า ทุกคำเช้า สาธุการสรรเสริญนมัสการ องค์ผู้บานทรงพระเมตตา บนรากฐานมั่นคง ขอยืนยง ไม่หวั่นไหว พร้อมก้าวเดินตามไป องค์ทรงชัยหนุนชีวา จิตจงรัก ภักดี สามัคคี ร่วมสร้างสรรค์ ขอติดตา มทุกวัน ในคันลองของพระองค์สรรเสริญพระเป็นเจ้า ทุกคำเช้า สาธุการสรรเสริญนมัสการ องค์ผู้บานทรงพระเมตตา จงชื่นชม ยินดี แสนเปรมปรี มีสุขสันต์ขอถวายชีวัน เป็นพยานทุกเวลา ข่าวประเสริฐยิ่งใหญ่ ร้องก้องไป ทุกสถานขอโปรดทรง บันดาลพระวิญญาณหนุนนำทางสรรเสริญพระเป็นเจ้า ทุกคำเช้า สาธุการสรรเสริญนมัสการองค์ผู้บานทรงพระเมตตา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง รายการนี้เป็นความพยายามที่จะตอบปัญหาชีวิตของพวกเราแต่ละคน ซึ่งอาจจะต้องพบกับปัญหาชีวิตมากมายหลายเรื่องหลายราว หลายครั้งเราไม่ทราบว่าจะหาทางออกอย่างไร แต่ว่าการตอบปัญหาชีวิตอย่างนี้เนี่ยต้องอาศัยคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ผมเชื่อถืออยู่นั้น และคำสอนเหล่านี้เป็นทางออกที่ช่วยเรารู้จักที่จะมีสติและยั้งคิดในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็สามารถที่จะเสวนากันได้นะครับ ผมถึงบอกว่าจุดประกายให้คิดเป็นการท้าทาย ให้ท่านคิดต่อ ให้ท่านได้ทำความเข้าใจใหม่ ในประเด็นปัญหาต่างๆที่ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิต วันนี้ได้ตั้งชื่อไว้ว่าการช่วยให้รอดจากพระเจ้า ในช่วงที่ชนชาติอิสราเอล ตกเป็นทาสในต่างแดน พวกเขารู้สึกว่า ชีวิตช่างมืดมนอนธการเหลือเกิน หนทางข้างหน้าเนี่ยมองไม่เห็นอนาคตเลย รู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้งจากพระเจ้า ทั้งๆที่เขาเป็นชนชาติที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรเอาไว้ เป็นชนชาติที่พระเจ้าได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะเป็นพร ให้กับผู้คนทั้งหลายในแผ่นดินโลก แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาหันหลังให้กับพระเจ้า และเดินตามวิถีของโลก เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็ต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก ถูกโจมตีจากอริราชศัตรูที่อยู่รอบข้าง ในที่สุดเมื่อเมืองแตกก็ต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ชีวิตที่เคยมีอิสระเสรีจะไปไหนมาไหนได้มีพระวิหารเป็นศูนย์กลางก็แทบจะไม่มีอะไรหลงเหลืออีกเลย มีชีวิตอยู่ไปวันๆ จึงไม่มีความหวังอะไรทั้งสิ้นนอกจากอยู่ไปวันๆอย่างนั้น แต่อันที่จริงแล้วท่านผู้ฟังครับ แม้คนเหล่านี้จะหันหลังให้กับพระเจ้า และจะต้องเป็นทาสอยู่ในต่างแดน พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเขาเลย พระองค์ทรงติดตามดูแลเอาใจใส่พวกเขาอยู่ตลอดเวลา แต่มีปัญหาก็คือว่า เมื่อพระองค์มาหาพวกเขา พวกเขากลับไม่ยอมที่จะต้อนรับพระองค์ พระเจ้าตั้งข้อสงสัยให้กับชนชาตินี้ว่าทำไมนะ เมื่อเรามาจึงไม่มีใครเลย เมื่อเราร้องเรียกจึงไม่มีใครตอบ มือของเราสั้นเกินไปที่จะกอบกู้พวกเจ้าหรือ หรือเราไม่มีกำลังที่จะช่วยพวกเจ้าให้รอดหรือ ดูเถิดเราให้น้ำทะเลแห้งด้วยการขนาบของเราหมายถึงว่าตอนที่อิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์เดินมาถึงฝั่งทะเลแดงข้างหลังก็มีกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ตามมาส่วนข้างหน้าก็มีทะเลกว้างใหญ่ขวางหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ระหว่างความเป็นความตายแต่ในที่สุดพระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ทรงเปิดทะเลแดง ให้เป็นช่องทางที่จะให้พวกเขาเดินข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ได้รับอิสรภาพจากการถูกติดตามไล่ล่าของกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ส่วนกองทัพของอียิปต์ที่ลงไปในทะเลหมายความว่าลงไปในทางเดินที่คนอิสราเอลเดินไปนั้นหลังจากที่ชนชาติอิสราเอลเดินถึงฝั่งแล้วเนี่ยพระเจ้าก็ให้น้ำเนี่ยกลับมาเป็นผืนเดียวกันพวกนี้ก็เลยจมน้ำตายทั้งหมดเพราะฉะนั้น ทำไมถึงไม่เข้าใจเลยว่าพระเจ้าทรงดูแลพวกเขาอย่างไร แม้กระทั่งให้น้ำทะเลแห้งด้วยการที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ด้วยการขนาบของพระองค์ พระองค์ได้ทรงกระทำให้แม่น้ำเป็นถิ่นทุรกันดารปลาของแม่น้ำนั้นก็เน่าเหม็นเพราะขาดน้ำและตายด้วยความกระหาย อันนี้เป็นข้อเขียนจากผู้เผยพระวจนะที่ชื่อว่าอิสยาห์นะครับในบทที่ห้าสิบ ตำนานชาวยิวได้อธิบายพระคัมภีร์ข้อนี้ผ่านเรื่องเล่าต่อไปนี้ว่าครั้งหนึ่ง มีคนตัดฟืนคนหนึ่งพลัดตกลงไปในหลุมลึก ในขณะที่ตัดไม้ในป่าใหญ่ เขาพยายามที่จะปีนป่ายขึ้นจากหลุมแต่เนื่องจากหลุมมันลึกมากและดินเลนโคลนตมมันก็ทำให้ลื่นไถลลงไปไม่ว่าจะพยายามสักเพียงใดก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นขึ้นมาจากหลุมลึกนั้นได้ต้องอยู่ในหลุมลึกนั้นอย่างเหน็บหนาวและว้าเหว่โดดเดี่ยว เขาคิดว่าเขาคงต้องตายในหลุมนี้อย่างแน่นอนเพราะตะโกนขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่มีใครได้ยิน ในที่สุดเมื่อไม่มีทางออกไม่มีที่พึ่งเขาจึงอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และทันใดนั้นเองก็มีเสียงลงมาจากฟ้าสวรรค์ว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วยเจ้าแน่เมื่อได้ยินเสียงเช่นนี้เขาก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจ และลงไปนอนในหลุมลึกนั้นด้วยความเหนื่อยอ่อนเพราะเขาพยายามมาสุดแรงตลอดทั้งวันแต่ไม่สามารถที่จะปีนป่ายให้พ้นจากหลุมนั้นได้เมื่อได้ยินเสียงที่ปลอบใจเช่นนั้นทำให้เขามีกำลังใจในที่สุดก็ล้มลงไปนอน หลังจากนั้นไม่นาน มีนายพรานคนหนึ่งเดินผ่านมาและได้เห็นชายคนนี้นอนอยู่ในหลุมลึก จึงปลุกเขาให้ตื่นขึ้น และบอกว่าจะช่วยฉุดเขาขึ้นจากหลุม แต่คนตัดฟืนบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะพระเจ้าจะมาช่วยเขาเอง เขาจึงล้มตัวลงนอนอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดมาสะดุ้งตื่น เมื่อมีเสียงอึกกระทึกจากกองทหารที่ผ่านมาทางนั้นพอดี เมื่อทหารเห็นคนตัดฟืนนอนหลับอยู่ในหลุม จึงปลุกเขาตื่นและเสนอให้ความช่วยเหลือ และเขาก็ตอบขอบคุณในความหวังดีนั้น บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องช่วยผมหรอก พระเจ้าจะมาช่วยผมเอง แล้วก็ล้มตัวลงไปนอนในหลุมนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดคนตัดฟืนคนนี้ก็ตายในหลุม แล้ววิญญาณของเขาก็ขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าบนสวงสวรรค์ เขาจึงถามพระเจ้าว่า เหตุใดพระองค์ไม่ช่วยข้าพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงพระดำรัสไว้ พระองค์บอกว่าจะมาช่วย พระองค์บอกว่าจะมาฉุดเขาขึ้นจากหลุมทำไมไม่มา ทำไมพระองค์ตรัสแล้วคืนคำอย่างนี้เป็นต้น พระเจ้าก็บอกว่าเราได้พยายามทำแล้วอย่างน้อยสองครั้ง ครั้งแรกส่งนายพรานมาแต่เจ้าปฏิเสธไม่ยอมรับความช่วยเหลือ ครั้งที่สองก็ส่งกองทหารมาให้อีก แต่เจ้าก็กลับปฏิเสธไม่ยอมช่วยเหลือ กลับลงไปนอนในหลุมต่อไป เราหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เจ้าแล้ว แต่เจ้าไม่ยอมรับต่างหาก เจ้าปฏิเสธและกลับลงไปนอนอย่างไม่ใยดี เราช่วยเจ้าไม่ได้หรอก หากเจ้าไม่รู้จักที่จะช่วยเหลือตัวเอง ด้วยการยอมรับความช่วยเหลือจากผู้ที่เราส่งมา สิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อกับพวกเราทั้งหลายก็คือ บ่อยครั้งเมื่อพระองค์เสด็จมาช่วยเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็แล้วแต่ รูปแบบของเพื่อนคนแปลกหน้าหรือโอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งอะไรต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่เรากลับปฏิเสธ พระเจ้าทรงปลุกเราหลายครั้งเพื่อให้เราตื่นขึ้นจากหลับ มาเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสว่าง มาเดินบนเส้นทางที่มีแต่ความหวังใจ นำไปสู่ชีวิตและความรอด แต่แทนที่เราจะไวต่อสัญญาณเตือนที่พระเจ้าทรงส่งมาให้นั้น เรากลับกดปิดนาฬิกาปลุกและกลับไปนอนต่อ อย่างนี้ใครจะช่วยเราได้ จนบางครั้งบางคราวเรามาคิดอีกทีหนึ่งว่า การที่เราบอกว่าพระเจ้าช่วยเรานั้น หมายความว่าพระองค์ส่งโอกาส เปิดโอกาส และทรงใช้อะไรต่างๆมากมาย ที่จะช่วยเหลือเรา แต่เรากลับปฏิเสธ และกลับคิดว่าพระเจ้าต้องมาด้วยพระองค์เองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในความเชื่อของเราชาวคริสต์นั้นเราบอกว่าการที่พระเจ้าจะช่วยเรานั้น เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ไม่ใช่มอบอะไรไว้ให้พระเจ้าทั้งหมด โดยตัวเองไม่ต้องออกแรงออกอะไรทั้งสิ้น พระเจ้าจะช่วยเราเมื่อเราช่วยตัวเองก่อน การที่จะรับความช่วยเหลือและความรอดจากพระผู้เป็นเจ้านั้นเราต้องตื่นจากหลับและตื่นตัวต่อคำเตือนสอนของพระเจ้าผ่านช่องทางผ่านบุคคลและโอกาสต่างๆ ถ้าเราไม่ต้องการความรอดหรือความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็ป่วยการที่จะคะยั้นคะยอเพื่อที่จะมาช่วยเราแต่หากเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆพระเจ้าก็พร้อมช่วยเหลือให้เราได้รอดและช่วยกู้เราจากหายนะอย่างแน่นอนดังพระดำรัสของพระองค์ในพระธรรมสดุดีบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่ปกป้องคุ้มครองป้องภัยเราทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือเรา ที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก เพราะฉะนั้นการที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้านั้นเราจะต้องตื่นตัวอยู่เสมอ เราจะต้องมีความรู้สึกนึกคิดและเราจะต้องมีสัญชาตญาณของการรับ สิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงส่งสัญญาณเตือนมา อย่างไรก็ตามการที่เราจะรับความช่วยเหลือจากพระเจ้านั้นเราจะต้องยืนหยัดอยู่และจะต้องสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ที่จะเดินตามพระเจ้าที่จะติดตามพระเจ้าไปถึงที่สุดไม่ยอมพ่ายแพ้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นและไม่ยอมทอดทิ้งพระเจ้าแม้ว่าบางครั้งบางคราวเราอาจจะผิดหวังกับการดำเนินชีวิตแต่ละวันมีเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ชื่อว่าโยเซฟเรื่องนี้ให้บทเรียนเรามากมายเกี่ยวกับความเชื่อวางใจและความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าจนถึงที่สุด พระคัมภีร์ได้บันทึกว่า โยเซฟเนี่ยมีพี่น้องต่างมารดารวมกันทั้งสิ้นสิบสองคนหนึ่งโหลพอดีนะครับก็เป็นทีมฟุตบอลหนึ่งทีมบวกกับกรรมการ แต่โยเซฟต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นทารก เขาจึงได้รับความรักความเอ็นดูจากพ่อเป็นพิเศษเพราะเป็นลูกกำพร้า การที่เขาได้รับความรักความเอ็นดูจากพ่อเป็นพิเศษอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณพ่อเนี่ยรักลูกไม่เท่ากันคุณพ่อเข้าข้างอะไรทำนองนี้เป็นต้น เป็นเหตุให้พี่ชายต่างมารดาคนอื่นๆต่างพากันอิจฉาริษยาและไม่พอใจที่พ่อรักน้องคนนี้มากกว่าคนอื่นๆในที่สุดพวกพี่ๆจึงรวมหัวกันพยายามที่จะหาทางกลั่นแกล้งและกำจัดน้องชายต่างแม่คนนี้ไปเสียให้ได้ ครั้งหนึ่ง โยเซฟได้รับคำสั่งจากพ่อให้ไปเยี่ยมเยียนพี่ชายที่กำลังทำงานอยู่ในไร่นา พวกพี่ๆจึงได้โอกาสวางแผนกำจัดน้องชายคนนี้เสีย จึงพากันจับ โยเซฟเนี่ยมัดมือมัดเท้า แล้วก็โยนลงไปในบ่อน้ำแห้งนะครับ โดยหวังให้เขาตายและหายสาบสูญไปจากครอบครัว พระคัมภีร์ได้บรรยายพฤติกรรมของพวกพี่ชายเหล่านี้ว่าและต่อมาครั้นโยเซฟมาถึงพวกพี่ชายของเขา พวกพี่ชายก็จับโยเซฟถอดเสื้อของเขาออกเสียคือเสื้อหลากสีที่เขาสวมอยู่ซึ่งเป็นเสื้อที่พ่อถักให้เป็นพิเศษและพวกพี่ชายเอาโยเซฟไปและทิ้งเขาลงในบ่อและบ่อนั้นก็ว่างเปล่าไม่มีน้ำในบ่อนั้นเลย ตำนานดั้งเดิมของชาวยิวขยายความเพิ่มเติมว่า ในบ่อนั้นไม่มีน้ำ แต่มีงูและแมลงป่องอาศัยอยู่ แม้โยเซฟจะถูกโยนลงไปในบ่อที่ไม่มีน้ำแต่ก็ยังมีอันตรายอื่นๆรายรอบเขาอยู่เขาจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไร จึงเป็นช่วงชีวิตที่ยุ่งยากลำบากที่สุด เป็นช่วงที่ลำบากสุดๆแล้วเพราะนอกจากจะโดดเดี่ยวอ้างว้างไม่มีความช่วยเหลือไม่มีอาหารการกินช่วยตัวเองไม่ได้ก็ยังมีภัยพิบัติมีอันตรายอื่นๆอยู่รอบตัว แมลงที่มีพิษเหล่านี้อาจจะกัดเขาทำร้ายเขาเขาอาจจะตายจากการถูกกัดของงูของแมลงก็ได้ นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเส้นทางแห่งความหวังของโยเซฟหลายครั้งเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อย่างผิวเผินเราอาจจะบอกว่าโยเซฟเนี่ย เคราะห์ร้ายจริงๆเขาคงทำดีมาแค่นี้บุญของเขาคงมีแค่นี้ เขาถึงจะต้องพบกับความลำบาก ต้องถูกโยนลงไปในบ่ออาจจะตายในบ่อก็ได้แต่เรื่องนี้เป็นบททดสอบที่หนักหนาสาหัสสำหรับโยเซฟแต่มันก็นำไปถึงสิ่งที่ดีกว่าที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตจนในที่สุดโยเซฟได้กลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจและมั่งคั่งที่สุดในโลกตะวันออกกลางในสมัยโบราณแต่ชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะหลังจากที่ถูกโยนลงไปในบ่อแล้วพวกพี่ชายก็ฉุดเขาขึ้นมาจากบ่อ เพราะพอดีมีพ่อค้าที่เดินผ่านมาคนเหล่านี้จะไปค้าขายที่ประเทศอียิปต์พวกพี่ชายก็เลยฉุดโยเซฟขึ้นจากบ่อแล้วขายให้กับพวกพ่อค้าเหล่านี้ไปเป็นทาสโยเซฟถูกขายต่อเป็นทาสและต้องตกระกำลำบากมากขึ้นไปอีกเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ว่าเอ๊ะเราเนี่ยเป็นลูกที่พ่อรักแต่พี่ชายเกลียดถูกโยนลงไปในบ่อแทนที่จะอยู่ที่นั่นหรือตายไปพร้อมกับพวกสัตว์ร้ายเหล่านั้น แต่พวกพี่ชายกลับฉุดขึ้นมาค้าขายเราไปเป็นทาสซะอีก มันยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีกสินะ แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดเขาก็ถูกขายต่อไปเป็นทาสของข้าบดีชาวอียิปต์ดูเหมือนจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนื่องจากเขาเป็นชายหนุ่มรูปหล่อและเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่หมายปองของภรรยาของเศรษฐีคนนั้นแต่โยเซฟเป็นคนดีมีธรรมะและเชื่อพระเจ้าอย่างหมดหัวใจ เขาจึงไม่ยอมติดกับดักของการทดลอง เขาปฏิเสธที่จะทำในสิ่งที่ถูกขอร้องจากภรรยาของเศรษฐีคนนั้นปฏิเสธที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นเหตุให้ภรรยาของข้าบดีหรือนายหญิงเนี่ยไม่พอใจเพราะไม่ยอมเล่นด้วยนะครับเพราะนายหญิงต้องการเคลมต้องการที่จะให้โยเซฟนี่มาหลับนอนด้วยแต่โยเซฟไม่ยอม เมื่อเป็นเช่นนี้นายหญิงจึงไปปลักปลำและใส่ความเขาไปบอกให้กับสามีของนางว่าโยเซฟนี่พยายามปลุกปล้ำขืนใจนายจึงโกรธมาก ก็เลยส่งโยเซฟไปคุมขังไว้ในเรือนจำเขาก็มาถึงจุดต่ำสุดของชีวิตอีกครั้ง ไม่มีอิสรภาพมีแต่ความทุกข์ทนทุกข์ทรมาน แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมย่อท้อยังคงเชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างไม่เปลี่ยนแปลง การติดคุกของเขาในครั้งนี้ทำให้ได้พบกับข้าราชบริพารคนหนึ่งของกษัตริย์ฟาโรห์ที่ติดคุกอยู่ด้วยกันนักโทษคนนี้เป็นผู้ชักนำให้เขาเข้าเฝ้าฟาโรห์ในพระราชวังเพราะโยเซฟเนี่ยมีพรพิเศษนะครับหรือมีความสามารถพิเศษนั่นคือสามารถที่จะ แก้ความฝันได้ครั้งหนึ่งเมื่อกษัตริย์ฟาโรห์ทรงพระสุบินนะครับก็เรียกพวกโหราจารย์พวกข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ คนที่สามารถทำนายทายทักทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาแก้ฝันแต่ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนนักโทษคนนี้ก็เลยบอกโอ้คิดถึงโยเซฟว่าโยเซฟเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการที่จะแก้ความฝันนั้นก็เลยเสนอให้นำโยเซฟไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์เพื่อจะไปแก้พระสุบินของพระองค์ โยเซฟมีของประทานในการแก้ฝันอย่างแม่นยำจนได้รับการยอมรับจากพวกนักโทษด้วยกันการแก้พระสุบินหรือแก้ความฝันของพระเจ้าแผ่นดินทำให้เขาได้รับความโปรดปรานมากเพราะเขาแก้ฝันและก็ทำนายได้อย่างถูกต้อง เขาจึงได้รับการปูนบำเหน็จอย่างสาสมจากจุดที่ตกต่ำที่สุดพลิกผันไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตอย่างไม่เคยคาดคิดมาก่อนแม้เส้นทางชีวิตของเขาจะขึ้นขึ้นลงลงจวนอยู่จวนไปมาแล้วหลายครั้งแต่พระเจ้าทรงมีแผนการอันแยบยลและมหัศจรรย์ยิ่ง ที่เราอาจจะไม่เข้าใจ จนในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของพี่ชายและครอบครัวรวมทั้งเพื่อนร่วมชาติรอดตายจากความแห้งแล้งกันดารในแผ่นดินคานาอัน จนพวกพี่ชายที่เคยประทุษร้ายต่อเขาต้องยอมรับยอมก้มหัวและแสดงความเคารพหรือคารวะต่อโยเซฟ ว่าในที่สุดการทำความชั่วที่หวังร้ายต่อน้องชายคนนี้เนี่ยมันกลับส่งผลดีต่อพวกเขา ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งนั้นเราจึงไม่ต้องยอมแพ้ครับ แม้จะมีชะตากรรมที่มันไม่น่าจะเป็นไปอย่างนั้นแต่ถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในที่สุดแม้ชีวิตจะเป็นเหมือนกับละครนะครับท่านผู้ฟัง แต่ในชีวิตจริงของเราแต่ละคนนั้น คงมีบทเรียนที่เขียนขึ้นไม่เหมือนกัน มีบทละครที่เขียนไม่เหมือนกันแต่ละคนต้องแสดงไปตามบทที่ถูกกำหนดเอาไว้ แต่ถึงกระนั้นก็ดีก็ใช่ว่าละครชีวิตของแต่ละคนจะจบลงอย่างสวยหรู และน่าชื่นใจเหมือนโยเซฟเสมอไป หัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความเชื่อวางใจอย่างมั่นคงและความอดทนของโยเซฟ ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อการทดลอง ยืนหยัดอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระเจ้าจึงเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จก้าวหน้าอย่างงดงาม แม้ชีวิตจะตกต่ำถูกกดขี่ข่มเหงถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างไม่เป็นธรรมแต่ถ้าเราไม่ไปติดยึดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นและไม่ยอมย่อท้อมีความอดทน และพึ่งพิงองค์พระผู้เป็นเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจนถึงที่สุด ความซื่อสัตย์ และความยำเกรงที่มีต่อพระเจ้าเช่นนี้ จึงได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่าตามพระกรุณาธิคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากชื่อเสียงเกียรติยศและความมั่งมีสีสุขที่โยเซฟได้รับแล้ว เขายังเป็นแหล่งแห่งพระพร เป็นท่อแห่งพระพร กอบกู้ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมชาติคนอื่นๆ ให้ลดรอดพ้นจากการอดตาย ในยามแห้งแล้งกันดารเหล่านั้นได้ด้วย ท่านผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราแต่ละคนเสมอ ประเด็นจึงอยู่ที่ว่าเราเชื่อวางใจและสัตย์ซื่อในการทรงนำของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เรายอมพ่ายแพ้แก่การทดลองหรือเปล่า เราอ่อนแอเกินกว่าที่จะต่อกรกับการทดสอบความเชื่อของเราหรือไม่ เส้นทางชีวิตของโยเซฟสอนเราว่าความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ต้องพิสูจน์กันเป็นเวลายาวนานบนเส้นทางที่ระหกระเหิน บนเส้นทางที่ทุกข์ระทมขมขื่น บนเส้นทางที่ขรุขระไม่ราบเรียบเลย หากเรามุ่งมองที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ยอมถ่อมใจลงจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ถวายเกียรติแด่พระองค์ เชื่อฟังพระองค์ และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์อย่างหมดสิ้นหัวใจ เราก็จะรับการตอบแทนที่คุ้มค่าเกินคาดหวังอย่างแน่นอนครับ ขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เป็นแหล่งที่ปลูกสร้างจากความรัก แหล่งพำนัก พักพิงถิ่นอาศัย เป็นแหล่งที่สัมพันธ์สารดวงใจ สุขสดใส ได้พรย้อนพระคุณ พระเป็นเจ้า ปกปักทรงรักษา ทรงนำพา ปัญญามาเกื้อหนุน พระเป็นเจ้าคุ้มครองปองการุณ ทรงเจือจุน คำจุนคุณบันดาล เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้อง ต่างปรองดองครองรัก สมัครสมาน ต่างมุ่งหวัง ตั้งใจให้เจือจาน แสนชื่นบาน มั่นคงคงความดี องค์พระคริสต์ ผูกจิตให้สุขสันต์ ทรงประทาน บรรดาสิ่งมากมี พระเยซู อวยชัยให้ยินดี พูนทวี พระพรพันนา บ้านหลังนี้ มีรักจากสมหมาย มอบถวาย กายใจไฟสมหวัง บ้านหลังนี้พระคริสต์สถิตยัง เสริมพลัง ตั้งใจให้เป็นหนึ่ง สรรเสริญขอบคุณพระเป็นเจ้า ทุกคำเช้าสรรเสริญเพิ่นกาเสม ขอพระคุณ เมตตาพาปรีเปรม ทรงเติมเต็ม สมบูรณ์พูนจำเริญ ขอพระคุณ เมตตาพาปรีเปรม ทรงเติมเต็ม สมบูรณ์พูนจำเริญ
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ